ทุกวันที่1ของเดือน ชาวบ้านตำบลทุ่งนนทรีจะมาทำกิจกรรมร่วมกันในเวทีเรียนรู้ เช้านี้มีอาสาสมัครแม่ค้าจากตัวเมืองมาสอนทำปลาทูต้มสมุนไพร ใช้หม้ออัดแรงดันช่วยประหยัดพลังงาน ต้มเพียง 25 นาที ปลาก็สุกกินได้ทั้งก้าง
มันก็คล้ายๆปลากระป๋องอะเราไม่ต้องไปซื้อปลากระป๋องก็แพงไง
แล้วปลาก็แบบจังหวัดเราจังหวัดตราดไงอยู่ติดทะเลปลาไม่แพง
ให้เขามีอาชีพให้เขารู้จักว่ามา เอาปลามาทำ กินในหมู่บ้านของตัวเอง
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านหมู่ 8 มาสาธิตการทำสบู่ก้อน และน้ำยาล้างจานสูตรใหม่ ใส่น้ำชาเป็นส่วนผสมช่วยลดกลิ่นคาวได้ดี แถมยังต้นทุนถูกทำง่าย ใช้เวลาไม่นาน
ถ้าเรารู้อะไรมาใหม่ๆแล้วก็จะบอกเขาอะไรเงี้ย
ชุมชนก็ได้ใช้ของถูกแล้วก็คุณภาพก็ใกล้เคียงกัน
มันก็ช่วยลดรายจ่ายในภายในครอบครัวเราได้อะเสริมรายได้เราอีกต่างหากอะ
นี่คือการเรียนรู้ควบคู่ปฏิบัติการลดรายจ่ายในครัวเรือน ในโครงการพัฒนาทุนทางสังคมเพื่อสร้างชุมชนเป็นสุข ที่สนับสนุนโดยศูนย์คุณธรรม เพราะหลังจากลงไปเก็บข้อมูลค่าใช้จ่ายของคนทุ่งนนทรีใน1ปีที่ผ่านมา พบว่าชุมชนมีหนี้สินรวมกันกว่า 78 ล้านบาท หนี้จำนวนไม่น้อยเกิดจากสิ่งฟุ่มเฟือยและอบายมุข
เล่นไพ่แล้วก็ซื้อหวย
เงินหมดตรงนั้นปีๆไม่ใช่น้อยนะ
ข้อมูลตัวเนี้ยพอชี้เห็นยอดเห็นปุ๊บเนี่ย เขาจะตกใจ โอ้โหยอดสูงขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เล่นละ
การเห็นข้อมูลความจริงในภาพรวมจึงก่อให้เกิดปัญญา นอกจากนำไปสู่การลดละเลิกอบายมุขและสิ่งฟุ่มเฟือยแล้ว ยังนำไปสู่การรู้รักสามัคคี ค้นหาทุนความดีที่มีอยู่ในชุมชน และวางอนาคตร่วมกัน
มาช่วยให้ชาวบ้านได้ลดรายจ่าย ช่วยให้คนสามัคคีกันอะรวมกันคิดรวมกันทำ ถ้าเราต่างคนต่างทำเนี่ยมัน ไม่ไหวครับไปไม่รอด
คนเนี่ยจะต้องเชื่อมร้อยกัน ต้องสืบค้นทุน ของตัวเองมาให้ได้ ใครหมู่ไหนเก่งทุนไหนเนี่ยก็ทำทุนนั้นให้ดีแล้วก็พัฒนาทุนของเขาขึ้นมา แล้วก็เอาทุนที่เขาเก่งเนี่ยมาถ่ายทอด ช่วยเหลือกัน
การลงไปเสริมหนุนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม จึงเอื้อให้ชุมชนได้ค้นพบศักยภาพ สั่งสม เพิ่มพูนเป็นทักษะและความรู้ คือทุนชีวิตที่จะช่วยให้เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้ และสร้างชุมชนเป็นสุขอย่างยั่งยืน